ได้ไหมครับ ได้ไหม แย่ม ขอมา เฮ้ย มีด้วยเหรอเพลงนี้ เพลงใครนะ เพลงใครมีใครรู้บ้างครับ เดี๋ยวเราวันกลางมอบ200 คะแนน
โอ้ย นี่มันเป็นลูกอ๋อนี่มันเป็นลูกค้าเซ็นทรัลจริงๆนะ
ไหนอะใครรู้มั่งเพลงอะไร
พี่หนุ่ย
อ๋อ
นะ
แววแววมาแล้วแก่ๆเท่านั้นที่จะรู้
จะบ้าเหรอ
ล้อเล่นครับ
พี่ยังเด็กอยู่เลย
อ๋อยังหนุ่มๆอยู่เลย
เออ
เนื้อขึ้นยังไงนะ
เนี่ย
หนึ่งได้ไหมครับเนื้อนิดหนึ่ง อะไรนะ เมาแล้ว
ได้ไหม
ไม่มีเหล้า เย้อ๋อนึกออกแล้ว
โอเคเอาใหม่ค่ะ
เมาครับขอใหม่รอบหนึ่ง เดี๋ยวบางคงยังงงว่าเอ๊ะเห็นอย่างนี้เสียงอย่างนี้จะร้องได้ไหมรู้จักครูอ้วนรายการตี ครับอายางผมบอกไปแบงค์หนึ่งก่อน รู้จักไหมครับครูอ้วน อายางลูกดีกลางผมเนี่ยประธานโทษ เลียกับครูอ้วนมา3 เดือนกว่าแล้ว
เรียน
นั่นแหละเลียนั่นแหละ
เรียนไม่ใช่เลียคนละแบบความหมายคนละอัน
เลียนั่นแหละเลียร้องเพลงมา3 เดือนกว่าถ้าร้องไม่ดีไม่มีเสียงปรบมือวันนี้ไม่เอาลัง
ไม่เอาเลยนะ
ลัง
ลังที่ใส่ของกันนะแต่ตังเอา
ใช่ โอ้ยลังนี่แหละ
ลัง
ลังมิวสิก
มิว
เด้งเด้งโหแค่เมโลดี้นะดังมา 30 ปี
เหนื่อยหน่อยนะคะ มิวสิกเหนื่อยหน่อย ร้องเลยนะคะคราวนี้ร้องเลยนะ
ไปแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยวขอใหม่รอบหนึ่งดิโอ้โหเย้ให้ยังหวะหน่อยหนึ่งสองจ้ำนะ
โอเค โอเคโอเค อุ้ยตายโป๊ปอันนี้กางเกงในไม่ได้ใส่ด้วย
อุ้ย
ขอโทษทีนะคะ
มันฟูอะดิ
อ่ะ
พอรักจึงยอมทุกอย่าง ก็คิดว่ายังเข้าใจ ทุกครั้งที่เธอห่างหาย ยังไว้ใจ ยังยอมปล่อยเธอลำพัง
อันไหนนะแอดคาราบาวมาหน่อยสิคะ
ไม่คิดว่าความไว้ใจ
จะกลายเป็นความเหินห่าง
ผิดหวยมาด้วย
ไม่เป็นสิทธิ์ของทุกคน คนรักคือความจืดจางหมดหนทางพี่น้องเปลี่ยนเพลงอะ
เออ
ใคร
อ่ะเทียรี่หน่อยค่ะเทียรี่หน่อยค่ะ
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย โดนเธอทำเจ็บ
อ่ะพี่อีทวงไฟมาหน่อย
ช้ำ
แต่จุดอ่อนเธอเกินที่ไว้ใจ
เร็ว
ที่โดนทำร้าย
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเพลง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 
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
จุดอ่อนเธอเกินเชื่อถือ
มางานเพื่อน
ไปเกาหลีกัน
เปล่าเพื่อนจัดโชว์อยู่
เฮ้ยเพลง
คนที่ต้องผิด
อ่ะขอ
งาน
หวัง
คุณแบงค์หน่อยคุณแบงค์วงแฟลชหน่อยคุณแบงค์
ของบริษัทพนักงานเซ็นทรัลไง
ที่เธอเคยคือต้องเสี
เออ เพื่อนก็มาโชว์ก็เลยให้มาช่วยอัดวิดีโอ
ยใจ
ช่วยเขียนด้วย
มันเลวร้ายกว่าทุกครั้
แต่นี่โม
อ่ะพี่โอธนาธรหน่อยพี่โอธนาธร
ง ที่จะไปรอดูแล
เหรอ อืม
ปลายเธอ
เดี๋ยวนะ
คงรู้เป็นอย่างไร
มีดอลลี่ส่วนตัวนะคะว่าไม่ได้
ความรักจงยอมไว้ใจ
เหรอ
มี
อยู่ในงานเลยเนี่ยกำลังโชว์อยู่เลย
ดอล อ่ะขอพี่ป้อมหน่อยพี่ป้อมอัศนีหน่อยเร็ว
สักไม่รู้เลยอ่ะสักแป๊บนึงมั้งเดี๋ยวก็โชว์เสร็จ
พี่ป้อมอัศนีดูที่ได้ไหม
ก็คิดว่าความไว้ใจ
แล้ว ไม่ถึงว่าแค่โชว์ จบไม่อยู่ในส่วนของพนักงานไม่เกี่ยว
ซื้อหัวใจ ของเธอ
ไม่ เดี๋ยวโทรหา
ฉันถึงเชื่อเธอเสมอ เมื่อพบเจอ จะเป็นการใคร ของ
อ่ะขอคุณเต๋าสมชายค่ะช่วงนี้เพิ่งมีลูกใหม่ค่ะเร็ว
มันคิดว่าในที่สุด คุณเองก็เป็นหัวใจ เต๋ามีลูกสาวแล้วนะ ได้ลูกชายแล้วจะปิดอูแล้ว โดนทำลาย คนแพ้พ่าย คนที่เชื่อใจ
อ่ะเห็นท่าแล้วนึกถึงพี่สามารถพยัคฆ์อรุณขอหน่อยขอหน่อยขอคุณสามารถ
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตา
โอ้ยเก่งเนาะ
ย ก็เธอทำ
อ่ะน้องทรายค่ะ
เจ็บช้ำเจียนตาย
น้องทราย
จนวันเจอกันที่ไว้ใจ น่ารักแค่ไหมฮะ สวยไหมฮะ ไม่แคร์เลยอ่ะ
อาจารย์แม่มาเลยอาจารย์แม่
ถึงไหนแล้วลูก ไป เธอ คงรู้ว่าเป็นอย่างไรแต่ฉันไม่อยากจะให้ทุกคนท้อแท้ ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อ ไงตอนเสียใจไหม
ถ้ามันไม่ดีก็กระทึบกระทึบกระทึบ
กระทึบกระทึบไปเลยฉันก็บอกว่าอีโมฟอร์มฟันไม่เสียวมันไม่เสียวก็ช่างหัวมัน
เออ ใช่อ่ะท้ายๆนิมนต์พระมาหน่อยนิมนต์หลวงพ่อมาด้วย
นี่หมดเนื้อมา
นิมนต์หลวงพ่อมา
พระมาหน่อยพระ
อาตมาเรียกไปขอฝากญาติโยม เกิดคุณว่าโอ้โหคุณป้าเพราะรักมันจึงทำให้ความทุกข์โยมในวันวาเลนไทน์นี้ก็อยากให้ญาติโยมชาวชิดชอบทุกคนนะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมความรักโยมแล้วก็ความนึกความมีความสุขอาตมาก็ขอบิณฑบาตไว้เดี๋ยวมันจะขึ้นหัวอาตมาเยอะโยมนะ เอาอีกสักคนไหมโยม
ใครอะคะ
คนนี้ไม่รู้จะมาได้หรือเปล่ามาเมื่อไหร่ก็เกิดงานเกิดกิเลสกันทุกอย่างโยมเอ้ย
ใครอะคะ
ใครบอกติ๊กชิโร่
ใครอะคะพี่